รัฐบาลได้ขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ โดยมุ่งเน้นการยกระดับศักยภาพของร้านอาหารไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีความโดดเด่น และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ทั้งในด้านรสชาติ ความคิดสร้างสรรค์ ความหลากหลายของวัตถุดิบ และคุณค่าทางวัฒนธรรม ภายใต้แนวคิด หนึ่ง ครอบครัว หนึ่ง ซอฟต์พาวเวอร์ โอ ฟอส การผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ด้านอาหาร จึงมุ่งเสริมสร้างขีดความสามารถของผู้ประกอบการร้านอาหารทุกระดับ ให้สามารถพัฒนาเมนูอาหาร กระบวนการผลิต การบริหาร และการบริหารจัดการตามมาตรฐานที่สูงขึ้น ควบคู่กับการยกระดับคุณภาพ ความปลอดภัย และภาพลักษณ์ของร้านอาหารไทย เพื่อเพิ่มโอกาสทางการตลาด ดึงดูดนักท่องเที่ยว และผลักดันร้านอาหารไทยให้สามารถแข่งขัน และเติบโตในตลาด ทั้งในและต่างประเทศอย่างยั่งยืน กิจกรรมยกระดับร้านอาหารเชฟชุมชน สู่ร้านอาหารระดับพรีเมียม Fine Dining Casual Dining และ Local Cuisine ภายใต้โครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ สาขาอาหาร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มีเป้าหมายสำคัญในการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการร้านอาหารชุมชน ให้สามารถยกระดับร้านอาหารท้องถิ่นไปสู่มาตรฐานที่สูงขึ้น ทั้งในด้านคุณภาพอาหาร การบริการ ภาพลักษณ์ และการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ควบคู่ไปกับการรักษาอัตลักษณ์อาหารไทย และอาหารถิ่น ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน แนวคิดหลักของกิจกรรม มุ่งเน้นการพัฒนาร้านอาหารใน สาม รูปแบบ ได้แก่ ร้านอาหาร ระดับ Fine Dining ร้านอาหาร Casual Dining และร้านอาหาร Local Cuisine โดยคำนึงถึงศักยภาพของแต่ละร้านเป็นสำคัญ ไม่ได้มุ่งยกระดับให้เหมือนกันทั้งหมด แต่เน้นการพัฒนาให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ วัตถุดิบในท้องถิ่น กลุ่มลูกค้า และเป้าหมายทางธุรกิจของผู้ประกอบการแต่ละราย โดยมีกลุ่มเป้าหมาย คือวิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการ โอท็อป และผู้ประกอบการอาหารชุมชน ที่มีศักยภาพจากทั่วประเทศ ในภาพรวมของกิจกรรม มีร้านอาหารที่ได้รับการคัดเลือก สี่สิบ ร้าน จากทั่วทุกภูมิภาค และมีผู้ประกอบการเข้าร่วมกิจกรรมถึง แปดสิบ คน สะท้อนให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของผู้ประกอบการอาหารชุมชนในวงกว้าง และความตื่นตัวในการพัฒนาธุรกิจอาหารของตนเอง กิจกรรมฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับผู้ประกอบการร้านอาหารที่ได้รับการคัดเลือกจัดขึ้นเป็นระยะเวลา ห้า วัน แบ่งเป็นการอบรมภาคทฤษฎี สาม วัน และภาคปฏิบัติ สอง วัน วันละ หก ชั่วโมง มีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหมด สี่สิบห้า ร้าน โดยภาคทฤษฎีจัดขึ้นณโรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen Park และภาคปฏิบัติจัดขึ้นณสถาบันการอาหารไทย กรุงเทพมหานคร เนื้อหาการอบรม ครอบคลุมแนวคิด และทิศทางร้านอาหารไทย สู่ระดับพรีเมียม การออกแบบและการตกแต่งร้าน สุขาภิบาลอาหาร และการจัดการอาหารปลอดภัยขั้นสูง การบริหารทรัพยากรในงานครัว การพัฒนาตำรับอาหารมาตรฐาน การตลาดอาหารสมัยใหม่ และการพัฒนาเมนูพรีเมียม จากวัตถุดิบท้องถิ่นไทย เพื่อยกระดับร้านอาหารไทย สู่ความเป็นเลิศอย่างยั่งยืนในระดับพรีเมียม ส่วนสำคัญของกิจกรรม คือการลงพื้นที่และให้คำปรึกษาเชิงลึก เป็นเวลา สามสิบหก ชั่วโมงต่อร้านอาหาร จากผู้เชี่ยวชาญผ่านกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การวิเคราะห์ปัญหา และการเสนอแนวทางแก้ไขที่เหมาะสมกับแต่ละร้าน ในหัวข้อต่างๆ ได้แก่ การยกระดับการปฏิบัติการในครัว การพัฒนาระบบจัดการคิว และลูกค้าสัมพันธ์ การเพิ่มกำไรและยอดขาย Menu Engineering และการตลาดและการสร้างแบรนด์ เพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในบริบทของแต่ละร้าน การคัดเลือก Success Case การดำเนินการจากร้านอาหารเชฟชุมชน ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด สี่สิบ ร้าน โดยพิจารณาจากข้อมูลผลการดำเนินงาน การเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนา และการนำเอาองค์ความรู้จากโครงการ ไปปรับใช้จริงในร้านอาหาร ประกอบกับการประเมินตามเกณฑ์ความโดดเด่นของโครงการ ได้แก่ การยกระดับคุณภาพอาหารและบริการ การใช้อัตลักษณ์และวัตถุดิบท้องถิ่น การพัฒนามาตรฐานร้านอาหาร การต่อยอดเชิงธุรกิจ และศักยภาพในการเป็นต้นแบบ จากนั้นคณะทำงาน จึงคัดเลือกร้านอาหารที่มีการเปลี่ยนแปลง และผลลัพธ์ที่ชัดเจน จำนวน ห้า ร้าน ได้แก่ หนึ่ง ร้านรัตนบุรี น้ำตกพริ้ว จังหวัดจันทบุรี สอง ร้านสารข้าวจังหวัดตรัง สาม ร้านไพบูลย์ไก่ย่างจังหวัดสิงห์บุรี สี่ ร้านแพทริกคาเฟ่ จังหวัดสระบุรี และ ห้า อันนอ หมูยอนายเติม จังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็น Success Case สำหรับการจัดทำคลิปวิดีโอ และเผยแพร่ผลสำเร็จของโครงการ ในภาพรวมกิจกรรมยกระดับร้านอาหารเชฟชุมชน สู่ร้านอาหารระดับพรีเมียม ถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน ผ่านมิติของอาหาร เชื่อมโยงการพัฒนาองค์ความรู้ ผู้เชี่ยวชาญ และผู้ประกอบการเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบ และเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันอาหารไทย และอาหารถิ่น ให้ก้าวสู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีความเข้มแข็ง สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ และเติบโตอย่างยั่งยืนในระยะยาว การดำเนินงานตลอดทั้งกิจกรรมที่ผ่านมา นับเป็นภาพสะท้อนของพลังอาหารไทย จากรากฐานชุมชน สู่ประสบการณ์ระดับพรีเมียม ที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เดินหน้าขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์สาขาอาหาร ผ่านกิจกรรม ยกระดับร้านอาหารเชฟชุมชน ภายใต้แนวคิด From Community to Premium ซึ่งต่อยอดภูมิปัญญา วัฒนธรรม และอัตลักษณ์อาหารท้องถิ่น สู่การสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการทั้ง สี่สิบ ท่าน จะได้ใบประกาศนียบัตร เพื่อเป็นการการันตีร้านอาหารเชฟชุมชน ที่ผ่านมากระบวนการการพัฒนาและยกระดับศักยภาพ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการผลักดันผู้ประกอบการอาหารชุมชน ให้สามารถก้าวสู่ตลาดใหม่ๆ ได้อย่างมั่นใจ